อีกอันนึงก็คือเราจะคุยกันก็คือว่า เราจะคุยกันว่าไงนะ ฆ่าได้จริงมากน้อยแค่ไหนก็ไม่ทราบนะครับแต่อย่างน้อยๆสบายใจไว้ก่อนโรคจิตครับ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้คุยกันนอกครัวอีกแล้วมีของใหม่ๆมาพูดคุยกันครับ ช่วงนี้อัตราการติดเชื้อของโควิด สิบเก้า ก็เริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นแนวโน้มที่ดีอย่างมากเลยทีเดียวและบ้านเราก็เปิดประเทศไปเรียบร้อยแล้วเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนซึ่งก็ดีนะครับการไปมาหาสู่กันก็มีเยอะขึ้นเรื่อยๆเราก็ฉีดวัคซีนกันค่อนข้างจะหลากหลายแล้วก็คบกันหลายคนแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการไปมาหาสู่กันก็เริ่มเป็นเรื่องที่ปกติมากขึ้นเรื่อยๆแต่ทีนี้เวลาที่ไปมาหาสู่กันเนี่ย เราก็ไม่ทราบว่าเชื้อมันสามารถที่จะเดินทางไปมาหาสู่กันด้วยหรือเปล่านะครับไปมาหาสู่กันเยอะๆก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเรามาหาวิธีป้องกันกันสักนิดก็น่าจะดีนะครับเคยดูเครื่องนี้ครับเจ้าเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องพ่นฆ่าเชื้อนะครับก็เคยดูมาแล้วสักพักหนึ่งแล้วล่ะแต่ก็ไม่เคยมีโอกาสได้สั่งซื้อมาสักทีวันนี้ลองสั่งซื้อมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็วันก่อนก็แกะเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ มีหลายราคาให้เลือกเลยทีเดียวนะครับเครื่องแบบนี้ลองเช็คเช็คกันดูพันกว่าบาทก็มีนะครับไม่ถึงพันก็มีซึ่งผมก็คิดว่าทุกเครื่องดูหน้าตามันคล้ายกันหมดเลยแล้วก็ แต่ราคาบางราคาก็ดูรู้สึกสูงเกินอีกตัวหนึ่งเหลือเกินอีกตัวหนึ่งก็ดูต่ำแต่ผมก็เลยลองสั่งอันที่ราคาไม่ถึงพันมาดูนะครับเพราะว่าก็คิดว่าจะลองดูแล้วกันคิดถ้ามันไม่ไม่ดีก็ ไม่กี่ตังค์นะครับวันนี้ถือโอกาสเอามาแกะกล่องแล้วก็มาดูกันว่ามันจะทำงานยังไงกันบ้างนะครับ เครื่องที่ว่าก็เรียกว่าตรงนี้เขียนว่า fog machine นะครับหน้าตาแบบนี้เดี๋ยวมาแกะกล่อง ซึ่งแกะไปแล้วนะครับ โยนอีกเหมือนเดิม โอเคได้มาเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องนี้ก็เรียกว่าเครื่องทำหมอกนะครับเครื่องทำหมอก แล้วก็หน้าตาทุกอันเหมือนกันหมดเลยครับแตกต่างกันอยู่บ้างบางทีก็ดูตรงหัวปุ่มนี้บางยี่ห้อก็เป็นสีแดงบางยี่ห้อก็เป็นสีเขียวนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าทุกอันจะเหมือนกันหมด อุปกรณ์ไม่มีอะไรเยอะครับตัวตัวมันเองก็เป็นพลาสติกดูไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่ ส่วนด้านหลัง ในแง่ของปุ่มก็มีไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับจริงๆก็มีแค่ ปุ่ม เปิดปิดนะครับซึ่งมีสวิตช์อยู่สองทางก็คือทางซ้ายกับทางขวานะครับอันนึงก็ขีดหนึ่งอีกอันก็สองขีดนะครับซึ่งทั้งขวาและซ้ายที่ต่างกันก็คือว่ามันสามารถเปิดปั๊มได้ทั้งคู่แต่อันหนึ่งจะมีการให้ความร้อนด้วยนะครับเปิดตัวฮีเตอร์ด้วยแต่ส่วนอีกอันหนึ่งก็จะไม่มีตัวฮีเตอร์นะครับอีกปุ่มหนึ่งก็จะเป็นแค่ปุ่มหมุนสำหรับเหมือนกับว่า ตั้งเวลานะครับเป็นหมุนหมุนเปิดตัวปั๊มนะครับ แล้วก็สุดท้ายอีกอันหนึ่งก็คือแค่ตัวท่อที่จะเอาไว้ใส่น้ำยานะครับ เครื่องนี้เนี่ยข้อเสียของมันอย่างหนึ่งก็คือว่าไม่ได้มีกล่องหรือก็ขวดที่จะใส่น้ำยามาให้ก็เป็นแค่ช่องเฉยๆนะฮะเพราะฉะนั้นขวดนี้ เราก็สามารถที่จะหาขวดใส่เองแต่ว่าก็ต้องหาขวดที่มัน เข้าพอดีกับช่องนะครับ บางทีเราหาขวดที่มาแล้วมันใหญ่เกินไป เข้าช่องไม่ได้ก็ไม่ดีนะครับ ซึ่งบางทีหาขวดที่ได้พอดีแล้วเข้าช่อง ฟิตไปก็ไม่ดีอีกนะฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวสายที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างจะ เป็นสายที่สั้นนะครับดังนั้นเวลามันเอาเข้าไปในขวด มันก็ลงไปไม่ถึงขวดเท่าไหร่ ก็เลยข้อเสียก็มีอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเมื่อเราหาแล้วอาจจะต้องใช้วิธีประยุกต์กันเล็กน้อยนะครับก็คือหาขวดที่ใส่พอดีก้นฟุบลงไปแล้วก็ตัดหัวซะเลยนะครับผมก็ใช้วิธีแบบนี้แล้วก็ไอ้สายก็หยอดลงไปได้น้ำยาก็เทลงไปในขวดนี้ได้ในระหว่างที่ใช้นะครับเพราะว่าเราก็คงไม่ได้ยกไปไหนมาน้ำยาคงไม่ได้กระชอกมากมายนะครับตัวเครื่องพ่นตัวนี้ว่าไปแล้ว หน้าที่ของมันนะครับคุยกันมาตั้งนานก็คือไว้พ่นฆ่าเชื้อนะครับพ่นฆ่าเชื้อก็คือว่าเราก็ต้องไปหาซื้อน้ำยานะครับซึ่งน้ำยาเนี้ยก็จะมีหลากหลายยี่ห้อเลยทีเดียวนะครับที่เขาจะเขียนไว้บอกว่าน้ำยาสำหรับฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับหรือว่า reduce bacteria ได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับลองดูแล้วกันว่ายี่ห้อไหนจะดีที่สุดก็หาซื้อน้ำยาฆ่าเชื้อที่ใช้กับเครื่องทำหมอกนะครับหรือเครื่องพ่นหมอกนะฮะเพราะฉะนั้นใครเครื่องพวกนี้แล้วเอาน้ำยาใส่เข้าไปแล้วก็เปิดเครื่องก็เครื่องก็จะทำงานพ่นน้ำยาออกไปนะครับพ่นน้ำยาไปเพื่อที่ให้น้ำยานั้นกระจายไปทั่วพื้นที่ที่เราต้องการที่จะฆ่าเชื้อหรือควบคุมเชื้อนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า แล้วเมื่อไหร่เราจะใช้เครื่องนี้ถึงดีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องนี้ควรที่จะเอาไว้ใช้ในสถานที่ที่ปิดนะครับไม่ควรที่จะใช้ในสถานที่เปิดเพราะว่าผลของมันเนี่ยก็คือว่าเวลาเราใส่น้ำยาฆ่าเชื้อลงไปเรียบร้อยเปิดและพ่นไปในห้องเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราควรที่จะปล่อยให้มันทิ้งไว้สักอย่างน้อยๆก็สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงหรือนะฮะเป็นอย่างน้อยนะครับเพื่อที่ว่าตัวน้ำยาจะได้มีโอกาสทำงานฆ่าเชื้อที่มันเกาะอยู่ตามพื้นผิวต่างๆถ้าหากว่าพ่นไปแป๊บเดียวแล้วก็รีบเปิดห้องแล้วก็เข้าไปใช้บางทีตัวน้ำยาอาจจะยังไม่ได้ทำงานเต็มที่นะฮะเพราะฉะนั้นต้องปล่อยให้เขาโอกาสปล่อยโอกาสให้เขาได้ทำงานด้วยก็เพราะฉะนั้นเวลาจะออกบ้านที่ต่างว่าจะออกบ้านก็เปิดพ่นอัดไว้ในบ้านสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ให้ทั่วนะครับทุกห้องแล้วก็ออกไปบ้านอยู่ข้างนอกบ้านสัก สามสี่ ชั่วโมงแล้วค่อยกลับเข้ามานะครับ งั้นเรามาดูกันครับว่าเจ้าเครื่องนี้เขาจะทำงานกันยังไงนะครับ อันดับแรกเลยก็คือเสียบปลั๊กนะครับแต่ว่าเนื่องจากสายที่เขาให้มาเนี่ยจากตัวเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างจะ สั้นมากเลยนะครับก็ประมาณสัก เมตรอิงเมตรเดียวเองนะครับเพราะฉะนั้นต้องหาที่เสียบปลั๊กที่ค่อนข้างจะอยู่กลางพื้นที่ที่จะใช้งานนิดหนึ่งหรือไม่ก็ต้องต่อสายปลั๊กพ่วงมาให้มีให้ครอบคลุมพื้นที่ได้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเอาน้ำยานะครับน้ำยาที่ว่าก็เทใส่ถ้วยให้เรียบร้อย ใส่ในกระป๋องนะครับ เอาสาย หยอดเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับใส่เข้าไปในถ้วยให้เรียบร้อยทีนี้เมื่อใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ปุ่มครับมีปุ่มด้านนี้นะฮะแต่ตอนใส่แล้วอย่าเอียงอย่างผมนะครับเดี๋ยวน้ำหก มีปุ่มด้านนี้นะครับซึ่งปุ่มตรงนี้เนี่ยก็มีสองปุ่มอย่างที่บอกไว้นะครับปุ่มไปทางขวาก็คือตรงนี้เป็นขีดหนึ่งขีดนะครับแต่ว่าบางเครื่องอาจจะสลับกันอันนี้แล้วแต่ก็คือปุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะคือผลักไปจะเปิดปั๊มแล้วก็เริ่มมีความร้อนนะครับก็จะเริ่ม preheat พูดง่ายๆว่านอกจากเปิดปั๊มแล้วมันจะเริ่มทำความร้อนเพื่อให้ตัวคอยข้างในนะครับเริ่มมีความร้อนพร้อมที่จะรับน้ำยาเข้าไปนะครับดังนั้นเราจะเปิดรอสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีและจากนั้นเมื่อเครื่องพร้อมนะครับไฟสัญญาณตรงนี้ก็จะสว่างขึ้นมา ซึ่งก็อย่างที่บอกบางอันก็เป็นสีแดงบางอันก็เป็นสีเขียวนะครับอย่างอันนี้เป็นสีเขียวก็ไม่เป็นไรขอให้มันสว่างแล้วกันแปลว่าเครื่องพร้อมที่จะทำงานแล้วปั๊มพร้อมฮีเตอร์พร้อมนะครับเมื่อทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้วก็มาถึงปุ่มตรงนี้ครับปุ่มตรงนี้ก็คือปุ่มที่จะหมุนเพื่อเปิดนะครับเพราะฉะนั้นเราหมุนปุ่มเพื่อที่จะเปิดเหมือนคล้ายๆกับปุ่มนาฬิกาเลยครับพอหมุนเรียบร้อยเครื่องก็จะทำงาน เพราะเครื่องทำงานเรียบร้อยแล้วตรงนี้ครับ ควันก็จะเริ่มพุ่งออกมานะครับและเมื่อมันพร้อมแล้วมันก็จะพุ่ง ออกไปเลยนะครับงั้นก็ลองดูครับเครื่องนี้ ซึ่งตัวเครื่องนี้สามารถตั้งเวลานะครับไว้ได้ห้านาทีเราสามารถที่จะหมุนเวลาเหมือนกับเหมือนกับ timer เลยครับ timer นาฬิกาก็ตั้งไว้ห้านาทีให้มันพ่นไปเรื่อยๆห้านาทีจนมันเสร็จแต่ก็ให้แน่ใจนะครับว่ามีน้ำยาอยู่ในนี้ พอที่จะพ่นตามเวลาห้านาทีจริงๆก็อาจไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้นพ่นสัก นาทีหนึ่งนี่ก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็ค่อยย้ายไปอีกห้องหนึ่งไปพ่นอีกห้องหนึ่งอะไรประมาณนี้เพราะว่าถ้าเราใช้ในบ้านบ้านก็คงไม่ได้ใหญ่โตนะฮะ บ้านผมเล็ก และเมื่อเครื่องใช้เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเด้งกลับมาเองนะครับแปลว่าเครื่องถึงตรงนั้นมันก็จะตัดการพ่นออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับในระหว่างที่เราใช้เครื่องเครื่องนี้เนี่ยเราก็ควรจะป้องกันตัวเองไว้ด้วยนะครับก็ควรจะมีหน้ากากให้เรียบร้อยแล้วก็ถ้าใส่ถุงมือได้นะครับถุงมือยางก็ด้วยยิ่งดีเลยทีเดียวเพราะว่ามันเป็นสารเคมีเราก็ไม่อยากที่จะสูดดมแล้วก็ไม่อยากที่จะสัมผัสสารเคมีพวกนั้นไปด้วยนะครับปลอดภัยไว้ก่อนก็ดีไม่ใช่ว่ามัวแต่จะฆ่าเชื้อแล้วก็ตัวเองสูดดมเข้าไปด้วย ไม่น่า พิสมัยเท่าไหร่นะครับในเรื่องสถานที่ที่จะพ่นนะครับถ้าหากว่าเราต้องไปพ่นในห้องครัวหรือว่าห้องอะไรที่มีภาชนะสำหรับทานอาหารนะครับอย่างหนึ่งที่ควรจะทำก็คือหาผ้าคลุมภาชนะพวกนั้นให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำจานข้าวช้อนอะไรทั้งหลายนะครับคลุมให้เรียบร้อยเพื่อที่ว่าอย่างน้อยๆ สารเคมีจะได้ไม่ไปโดนสิ่งพวกนั้นเพราะว่ายังไงเราก็ต้องมาเข้าปากอยู่ดีนะฮะหรือถ้าหากว่าให้ดีหลังจากพ่นเรียบร้อยแล้วก่อนจะใช้งานพวกภาชนะต่างๆอย่าลืมล้างให้เรียบร้อยด้วย เมื่อใช้งานเจ้าเครื่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาเก็บเครื่องครับก็คือว่าเราก็ควรที่จะเอาน้ำยาสารเคมีทั้งหลายเนี่ยออกไปจากระบบให้หมดนะครับอันดับแรกเลยก็คือต้องยกสายขึ้นมานะครับเพราะว่ามันยังมีน้ำยาที่ยังค้างอยู่ในท่อนะครับหลังจากนั้นเราก็ต้องเปิดปั๊มนะครับเพื่อที่จะดันไอ้นี้ออกไปแต่ในครั้งนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ความร้อนนะครับเพราะฉะนั้นก็มาถึงปุ่มที่อยู่อีกด้านหนึ่งครับก็คือปุ่มที่จะปัดไปอีกด้านหนึ่งก็คือปุ่มที่จะเปิดไปทางด้านซ้ายนะครับซึ่งปุ่มนี้จะควบคุมเฉพาะการทำงานของปั๊มแต่ไม่ควบคุมระบบการทำงานของความร้อนนะครับเพราะฉะนั้น หม้อมันก็จะไม่ทำความร้อนมันจะแค่ปั๊ม ส่วนน้ำยาที่อยู่ในนี้ให้พ่นออกไปเท่านั้นเองจะไม่เกิดการ ฮีทอัพของตัวน้ำยาขึ้นมานะครับความร้อนก็ไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นเมื่อเราเปิดไปทางซ้ายเรียบร้อยแล้วและเครื่องพร้อมจะทำงานเราก็เปิดเหมือนเดิมครับหมุนปุ่มนะครับหมุนปุ่มทำงาน หมุนปุ่มทำงานปุ่มนี้เช่นเดิม น้ำยาก็จะค่อยๆถูกดูดออกไปนะครับตามท่อสังเกตเห็นได้เลยชัดเจนครับและเมื่อเราไล่น้ำยาไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่เราจะเอาเครื่องไปเก็บก็ควรที่จะทำความสะอาดระบบอีกนิดนึงนะครับก็ใช้น้ำเปล่านะครับใส่ขวดไว้แล้วเราก็เอาท่อนี้จุ่มเข้าไปนะครับ จุ่มเข้าไปแล้วก็เปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่งเช่นเดิมครับเปิดในข้างที่ใช้แค่ปั๊มไม่ต้องเปิดความร้อนนะครับก็เพื่อที่จะดูดน้ำเข้ามาในระบบแล้วน้ำก็จะไปวิ่งผ่านระบบทั้งหลายแล้วก็พ่นเป็นละอองออกไปนะครับหลังจากที่เราเอาน้ำสะอาดผ่านระบบของตัวเครื่องไปเรียบร้อยแล้วในตัวเครื่องก็จะไม่มีสารเคมีใดๆตกค้างอยู่นะครับเราก็สามารถที่จะเก็บเครื่องได้เลยและอีกอย่างหนึ่งก็คือควรจะเช็ดนะครับตรงหัวเนี่ยให้เรียบร้อยด้วยเช่นกันอย่าให้เปียกเพราะว่าอย่างน้อยๆจะได้เป็นการป้องกันสนิมด้วยนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับเครื่องพ่นฆ่าเชื้อสำหรับวันนี้ ก็ลองหากันดูนะครับถ้าคิดว่าจำเป็นต้องใช้เพราะว่าณตอนนี้ ไปมาหาสู่กันเยอะขึ้นอย่างเวลาเราบางทีเราเรียกช่างมาล้างแอร์ที่บ้านหรือช่างมาดูนั่นดูนี่นะครับพอช่างเขากลับไปเรียบร้อยแล้วก็ พ่นสักทีหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสบายใจของผู้อยู่อาศัยนะครับมีเครื่องนี้สักเครื่องหนึ่งที่บ้านก็ไม่เลวเข้าท่าดีเหมือนกัน ผมไม่ได้ขายนะครับ เอามาเล่าสู่กันฟังเพราะว่า โรคจิตนะก็เป็นห่วงเหมือนกันกลัวบ้านจะมีเชื้อโรคก็มาพ่นพ่นไปพ่นแล้วก็รู้สึก สบายใจขึ้น ก็ลองดูครับพิจารณาดูแล้วกันถือว่าเป็นทางเลือกทางหนึ่งที่เราจะอยู่ร่วมกับเจ้าโควิด สิบเก้า นี้ไปกันอีกสักพักหนึ่งนะครับอะไรที่ทำให้เราสบายใจได้ไม่เครียดก็ทำไปเลยครับนะฮะก็เครื่องมึงไม่แพง ใช้แบบไหนก็ได้นะครับหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอาให้สบายใจก็ล้างมือนะครับใส่หน้ากากทิ้งเว้นระยะห่างแค่นั้นก็ถือว่าดีแล้วแล้วก็อยู่ที่บ้านเอาสเปรย์พ่นใส่ผ้าเช็ดๆนะครับสเปรย์แอลกอฮอล์ อย่างนั้นก็พอแล้วเหมือนกัน เขายังบอกเลยครับบอกว่าผลลัพธ์ที่ดีที่สุดของการฆ่าเชื้อก็คือใช้แอลกอฮอล์แล้วก็เช็ดไปตามพื้นผิวต่างๆเท่านั้นเอง แต่สำหรับเครื่องนี้มันก็แค่กระจายไปในอากาศ เราก็ไม่ต้องไปไล่เช็ดทุกอย่างนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะให้สะอาดจริงๆก็ใช้เช็ดนะครับ วิธีนั้นถือว่าได้ผลแน่นอนที่สุดนะครับมาเล่าสู่กันฟังครับ อันไหนที่คิดว่าสบายใจก็ทำ ไม่สบายใจก็ไม่ต้องทำนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นห่วง แล้วก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพดี แล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตของโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน หวังว่ามันจะผ่านพ้นไปเร็วๆนะครับ เบื่อเต็มทนเหมือนกัน อยู่มา สอง ปีแล้วรู้สึก ชีวิตมันเปลี่ยนจริงๆนะครับ แต่ก็เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สุขภาพดี แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ